มเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำกัณหณะชาดก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ก็มีว่า ในเชิงเขา มีเนื้อหนุ่ม ตัวหนึ่ง หากินอยู่ตามเชิงเขา หากินไปหากินมาวันหนึ่งก็ไป เจอ นางเนื้อ รุ่นขึ้น ก็เดินตาม ไม่ว่านางเนื้อจะไปทางไหนก็เดินตาม เพราะว่ามีจิตปฏิพัทธ์มีจิต รักใน นางเนื้อแรกรุ่นตัวนั้น เอาวันหนึ่ง นางเนื้อก็เดินไปตามหนทาง ปรากฏว่า ก็ได้กลิ่นของ มนุษย์เข้า ก็รู้ได้ทันทีว่าน่าจะมีอันตรายจึงให้ เนื้อหนุ่มเดินไปข้างหน้าส่วนตัวเองนั่นก็เดินตามไปข้างหลังอย่างระมัดระวัง นายพราน ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างทาง ก็ใช้หอก พุ่งมาถูกเนื้อหนุ่มล้มลงตาย ฝ่ายนางเนื้อ ระวังตัวอยู่แล้วก็กระโจนหนี ออกจากที่นั่นทันที หายเข้าป่าไป ในบริเวณนั้นมี ลูกเทวดา สิงอยู่ ลูกเทวดาเห็น เหตุการณ์ เหล่านั้นทั้งหมด ก็ได้กล่าว ติเตียน เนื้อหนุ่มขึ้นว่า เจ้าตายเพราะอำนาจมาตุคาม การตายแห่งเนื้อหนุ่มนี้ ไม่ใช่บิดา หรือมารดา ทำให้ตาย มาตุคามทำให้ตายแท้ๆ ผู้ที่ต้องภัย ได้ทุกข์ในโลกนี้และโลกหน้า โดยมากที่สุดก็เพราะ มาตุคาม ในบ้านเมืองใด มีหญิงเป็นหัวหน้า บ้านเมืองนั้นน่าติเตียน การที่บุรุษยิงลูกศร ไปถูกร่างกายแห่งสัตว์ เป็นของน่ากลัวอย่างหนึ่ง การที่มีหญิงเป็นใหญ่ ในบ้านเมืองนั้นๆก็เป็นของน่ากลัวอย่างหนึ่ง การที่บุรุษอยู่ใต้อำนาจหญิง ก็เป็นของน่ากลัวอย่างหนึ่ง ชาดกเรื่องนี้รวมของน่ากลัวไว้ สามอย่างด้วยกัน และในชาติสุดท้ายลูกเทวดา ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า อาตมา นำชาดก เรื่อง กัณหณะชาดก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟังถึง คติธรรม ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคน ก็มีจุดจบการตาย คล้ายๆกัน โดยมาก เจริญพร